ีนี้ก็อายุ60ละมีปัญหาอยู่เรื่อยเลยพอเริ่มอ,อายุเยอะขึ้นปัญหาก็มีตามมาเป็นเบาหวานแล้วก็ทน,นี้ก็แบบกระเพาะปัสสาวะมันจะอักเสบฉี่ไม่สุดฉี่ขัดกว่าจะเข้าน้ำเสร็จทีหโหทรมานค่ะทุกคนก็รู้นะไปหาหมอประจำเลยต้องตรวจเบาหวานแล้วก็มีกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกละพอเข้าน้ำมางทีจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย มันทรมานนะเข้าห้องน้ำก็นานกว่าเขาพอดีไปเจอตัวนี้มากินใบเม็ดหนึ่งเออทําไมรู้สึกมันดีขึ้นพอกินถึงสาเม็ดเอา้าฉี่เออมันสบายขึ้นฉีสุดฉีอะไรเงี้ยก็เลยกินมาเรื่อยเลยค่ะพอหมดกระปุกที่สองพอดีหมอนัดตรวจไปตรวจค่าต่างๆมันดีขึ้นน่ะมากินตัวนี้มันช่วยเราได้มากเลยค่ะกินแล้วก็ดีขึ้นทุกวันอันนี้ก็สบายแล้ะไม่ต้องมีปัญหาอะไรกับเขามั่ง มอายุเยอะเนี่ยบางทีก็นอนไม่หลับห,หลังกระสับกระส่ายแล้วเกี่ยวกับปวดฉี่ปวดไรด้วยพอตอนหลังกินตัวนี้โหหลับสบายเลยค่ะฉี่ก็ดีขึ้นนอนหลับก็ดีไม่มีปัญหาเลยเลยตอนนี้แฮปปี้มากเลยก็เลยว่าเออตัวเนี้ยดีมากๆเลยก็ถ้าคนไม่รู้ก็อยากจะลองก็ลองดูนะคะเนี่ยนี่ลองกับตัวเองรู้สึกว่าได้ผลดีค่ะก็เลยตอนนี้ชีวิตดีขึ้น